ชาวราศีกันย์เป็นหนึ่งในสี่ราศีที่ได้รับผลกระทบจากการย้ายของพระราหู ในช่วงครึ่งเดือนแรกชาวราศีกันย์ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ การงาน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ความรักไม่ไม่ปกตินะครับ ตั้งแต่ช่วงสักประมาณกลางปีที่ผ่านมาท่านอาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของความรักเข้ามาแล้ว เพราะราหูเริ่มเข้ามาเปลี่ยนเข้าใกล้มากขึ้นสำหรับชาวราศีกันย์ ดังนั้นเนี่ยพอผ่านจากวันตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปชาวราศีกันย์จะต้องระวังเรื่องความรักนะครับ เช่นเดียวกับชาวราศีสิงห์ การทะเลาะเบาะแว้ง การเลิกรา นอกใจเป็นจุดที่ต้องระวัง แต่ว่าดวงแต่ละท่านแม้จะอยู่ลัคนาราศีกันย์แบบเดียวกัน แต่การทำมุมดาวต่างกันผลทำนายก็ต่างกันนะนะครับ อยู่ที่ช่วงองศาบวกเข้าไปด้วย ดังนั้นอย่างแรกเลยราศีกันย์ต้องระวังความรักจนถึงพฤษภาคม หกแปด แต่คนโสดจะมีเกณฑ์ที่มีคนเข้ามาหามากขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าราหูเป็นดาวแห่งโลกียวิสัย ท่านอาจจะตัดสินใจคบหากับใครบางคนได้ง่ายขึ้นจากพระราหูดวงนี้แหละ ดังนั้นถ้ามีใครเข้ามาในช่วงชีวิตนี้ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึงพคหกแปด ผมไม่ได้บอกว่าอย่าคบนะ ผมบอกคบได้ คบหากันได้ แต่อย่าเป็นแฟนในลักษณะที่ นอนห้องเดียวกันบ้านเดียวกันอย่าเพิ่งไปนะนะครับ ซื้อของผ่อนเงินผ่อนบ้านผ่อนรถด้วยกันห้ามเด็ดขาดนะครับ คบกันเล่นๆได้ไม่เป็นไร ในเรื่องการเงินชาวราศีกันย์นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ มีเกณฑ์การหาเงินง่ายหาเงินคล่องตลอดทั้งเดือน เงินทองไหลมาเทมา การงานของชาวราศีกันย์ดีมาก ต้องบอกว่าดีมาก นะครับ เพราะว่าดาวด้านการงานได้แก่ดาวพุธโคจรไปเป็นกระดุมพระเรือนชะตาแบบว่าการงานประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นทำงานค้าขายก็เรียกว่าเงินทองไหลมาเทมา เรื่องสุขภาพนะครับ ชาวราศีกันย์ในช่วงสองปีที่ผ่านมาท่านอาจจะรู้สึกว่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เบื่อหน่ายโรค เป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ burnout syndrome อาการหมดไฟ อาการเหนื่อยล้าทางสมองนะครับ ไม่อยากจะทำอะไร รู้สึกว่าชีวิตมันน่าเหนื่อยหน่าย ไม่อยากไปทำงาน อยากนอนอยู่เฉยๆ แล้วก็ปล่อยอยู่เฉยๆ ให้แห้งๆไปนะครับ ก็อย่างเงี้ยแหละชาวราศี แต่พอผ่าน สิบเจ็ด ตุลาคม ท่านจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสมาให้คุณในภพมรณะเรือนชะตา อาจจะมีปัญหากับหัวหน้างานบ้าง แต่ว่าในเรื่องสุขภาพท่านดีนะ ชาวราศีกันย์ เสียแค่เรื่องความรัก แต่เรื่องงานเรื่องเงินดี ใจความสำคัญ อย่างน้อยมีเงินใช้ก็ยังโอเคแหละนะ